สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับ จนถึงเที่ยงคืนนะฮะจะมีการแข่งขันนะครับเป็น The Flying Cup นะครับ ก็จะเป็นการแข่งขันในเราเรียกมันว่า Go Battle Night นะฮะหรือว่าการต่อสู้ในตอนกลางคืน นะฮะก่อนที่เราจะหมด อีเวนต์เราหมดอีเวนต์ไปละหมดอีเวนต์ฮาโลวีนไปละนะฮะอันนี้ก็มาเหมือนควันหลงแล้วกันนะฮะมาทำอะไรกันตอนกลางคืนนะฮะ ไม่ไปชุมนุมแล้วกันนะฮะ <laughs> นะครับก็The Flying Cup นะครับหรือว่า Go Battle Night เนี่ยนะครับวันนี้นะฮะจะเปิดให้ทุกคนนะครับเริ่มลง PVP ได้นะครับทั้งหมด 20 รอบนะครับรอบละ 5 ครั้งนึกออกไหมครับเวลาเราลงลีกทีหนึ่งก็จะตีกัน 5 รอบใช่ไหมครับ ตีกัน 5 ครั้งเจอกัน 5 คนนะฮะ ปกติวันหนึ่งก็จะตีได้ 5 รอบนะครับ 5 5 ก็ 25 ครั้งแต่นะฮะเย็นนี้ 20 รอบครับทุกคน 5 2 10 100 รอบครับ เพราะฉะนั้นเราจะตีได้ 100 ครั้งนะฮะเป็นการเก็บดัตที่ดีมากๆเลยนะฮะทุกคน นะฮะก็ นอกจากจะได้ดัตเยอะขึ้นแล้วนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนะฮะ ถ้าใคร EVO นะครับ EVO เจ้า ป๊อปโปะนะครับหรือว่าเจ้านกไอ้นกกระจอกเนี่ยนะครับ ไปเป็นร่างที่ 3 จะได้ท่ากัสนะครับท่าลมกันโชคด้วยนะครับโอ้ท่านี้เป็นท่าพิเศษสำหรับเขาเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมไปดูก่อน รายละเอียดมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเริ่มวันนี้นะครับ ตั้งแต่ 5 โมงถึงเที่ยงคืนนะครับใช้โปเกมอนธาตุบินเท่านั้นนะครับใช้โปเกมอนธาตุบินเท่านั้น นะฮะ แล้วก็จะได้ dust นะครับได้ dust เป็น2 เท่านะครับในการลงลีกนะครับ จะได้ dust 2 เท่าแล้วก็จะได้คะแนนจากการลงลีกเพิ่มขึ้นเพื่อให้เรา up rank นะฮะขึ้นไปซึ่งผมอยู่ rank 9ก็ไม่ไปไหนสักทีครับอยู่ 2,000 กว่า 2,000 กว่าอยู่เนี่ยนะครับอยากขึ้น rank 10ก็แหมเรามันไม่เก่งพอครับผม <laughs> นะครับผมก็Flying Club เนี่ยนะครับก็จะใช้โปเกมอนธาตุบินฮะ CP ไม่เกิน 1,500 นะครับ แล้วก็จะสู้ได้ 100 ครั้งนะครับ100 ครั้งนะครับอยาก 20 เซตนะ20 เซตเซตละ 5 นะครับก็สู้เป็น 100 คนนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะได้ Stardust จากการ Battle เมื่อจบเซตเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าก็สมมุติถ้าเราได้ 5,000 ก็ได้ 11,000 นะฮะถ้า 3,000 ก็ 6,000 อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็วิวัฒนาการพีเจียดนะฮะ หรือว่า ร่างวิวัฒนา พัฒนาร่างป๊อปโปนะครับเป็นพีเจียดนะครับจะได้ท่าลมกันโชคนะฮะท่ากัสนี่ นะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้แล้วก็ผม ทำตัว อะไรอ่ะ ทำตัวที่ใช้ลงแข่งไว้แล้วนะครับก็ไปเลือกดูได้นะครับตัวเป็น meta ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ตัวแรกก็ Aerodactyl เลยครับAerodactyl นะครับก็จะเป็นหลักเลยแล้วก็มี ปลากระเบนนะครับปลากระเบนนะฮะมาเทียนนะฮะแมนเทียนเนี่ยนะฮะ ท่า Bubble นะครับแล้วก็ Bubble Beam แล้วก็ Ice Beam นะฮะเป็นท่าหลักแล้วก็มี อันทิเลียนะครับนกปีกเมฆนะฮะ Dragon Beat Sky Attack Dragon Pulse นะครับ แล้วก็มีนี่ครับใครไม่มีบ้างนะฮะอีโมกานะครับเป็นโปเกมอนบินไฟฟ้านะครับรู้สึกจะได้จับจากได้จากไอ้นี่มั้ง ได้จากฟักไข่คราวก่อนนะครับผมก็ได้ตัวดีๆมาตัวหนึ่งพอดีนะครับแล้วก็ถ้าใครมีแซบดอสนะครับ ท่า Thunder Shock นะฮะเป็นท่าแรกนี่เจ๋งเลย นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับทีมก็ลองจัดเอานะฮะ meta ก็จะมีอยู่แค่นี้แหละครับมี Aerodactyl นะฮะแมนเทียน นะครับ แล้วก็อัลทิเลียนะครับ อีมอก้าแล้วก็แซบดอสนะครับ ก็ดูจากรูปผังเอาแล้วกันนะฮะก็ตัว Aerodactyl นะฮะ ก็จะสู้ได้อยู่นะสู้พวก ไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็ ตัวอื่นมันจะชนะวนกันนะครับชนะวนกันไปวนกันมานะฮะ ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยมัน รู้สึกจะตีไอ้นี่ไม่เข้านะตีไอ้แอนทิเลียไม่เข้าแต่ก็จะไปตีปลากระเบนได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ปลากระเบนก็ ไป ชนะไอ้ตัว Aerodactyl อีกทีหนึ่งนะครับ Aerodactyl อีกทีหนึ่งประมาณนั้นประมาณนั้นคือมันตีวนๆวนๆกันไปอย่างนี้แหละครับแล้วก็มีตัวอื่นๆด้วยนะถ้าจะใช้ผมมีอยู่ในเว็บนะฮะดูจากคอมเมนต์ได้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็มาเป็นข่าวสั้นๆแล้วกันนะครับเพื่อจะได้เก็บ dust นะครับเพราะว่าเดี๋ยวลีกหน้าเนี่ยโอ้โหใช้ dust มหาศาลมากอีลีก500เนี่ย นะครับใช้ dust เยอะมากเลยนะครับ ก็อยากให้คนลองเล่นนะฮะลองเล่นไม่เสียเปล่าเขาไม่เสียเปล่าลองเล่นไปเถอะชนะแพ้เป็นเรื่องปกติครับผม นะครับคืนนี้วันนี้นะฮะ 6 โมงเย็นเนี่ยเหลือเวลาไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ ลงสู้กันได้นะครับการจัดตัวจัดทีมนะฮะผมมีตัวอย่างที่เว็บแล้วนะฮะดูได้จากคอมเมนต์ นะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆนะฮะไว้แค่นี้นะฮะผมก็จะรีบไปจัดตัวนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยมาช่วยดูคลิปกันเยอะๆนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้นะฮะเป็นข่าวมาบอกนะฮะเดี๋ยวมีข่าวอีกนะครับพรุ่งนี้เรากิจกรรมใหม่แล้วนะครับโอเคนะครับวันนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ